ข่าวการย้ายพรรคยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เนื้อหอมมากๆช่วงนี้ก็คือพรรคภูมิใจไทย ก่อนหน้านี้มีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสทั้งจากกลุ่มชุมพรแล้วก็ภูเก็ต รวมถึงคุณสันติพร้อมพัฒน์แล้วก็ลูกชายคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์นะครับจากพรรคพลังประชารัฐ ส่วนกลุ่ม 16 สส ที่นำโดยนายสุชาติชมกลิ่น ตอนนี้ก็ยังเป็นที่จับตาครับว่าตกลงจะย้ายมาพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ วันนี้เจ้าตัวเปิดปากด้วยนะครับ นายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานะแกนนำของกลุ่ม 16 สส กล่าวถึงอนาคตทิศทางการเมืองของกลุ่มนะครับว่าสมาชิกในกลุ่มยังมีสังกัดพรรคอยู่จึงจำเป็นต้องรักษามารยาทแต่วันนี้ก็เหมือนเป็นสัญญาณชัดเจนอยู่แล้วนะครับที่จะมาร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทย ส่วนเงื่อนไขที่จะมาเข้าร่วมนั้นนายสุชาติกล่าวว่ามีอย่างเดียวครับก็คือความเป็นพี่เป็นน้องกับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรวมถึงการเป็นเพื่อนบ้านที่เห็นหน้ากันทุกวัน
วันนี้ด้วยมารยาทเพื่อนๆยังอยู่พรรคสังกัดพรรคอยู่มันพูดไม่ได้แต่ อย่างนี้ก็เหมือนบ่งบอกสัญญาณชัดเจนอยู่แล้ว <laughs> ถูกไหมส่วนตัวผมเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะแต่เพื่อนๆเนี่ยซึ่งท่านเป็นผู้แทนราษฎรทุกท่านเนี่ยเป็นผู้แทนของชาวบ้านเนี่ยประชาชนเนี่ย การที่เราจะคอมมิชเมนต์อะไรตอนนี้เลยมันไม่ได้ เพราะว่าเขายังมีสังกัดพรรคอยู่ด้วยมารยาทแต่มากันขนาดนี้แล้ว ก็ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมจริง ๆ แล้วการเมืองเราจะไปโหวตให้คนอื่นได้ไงเราเห็นหน้าทุกวันเอาจริงๆไหมฮะอันนี้เหมือนกับสื่อมวลชนอะบ้านติดอยู่กับผมอะแล้ววันเข้าสภาเห็นหน้าทุกวันแล้วไม่โหวตให้ผม โดยเอกสิทธิ์ตัวเราเองอะมันไม่ได้เป็นมติพรรคอะการโหวตนายกอะถูกไหมฮะเราก็ด้วยความรักและเคารพคบกันมานานอะรู้จักกันมานาน
นายสุชาติยังกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่ากลุ่มของตนที่จะมาพรรคภูมิใจไทยนั้นมีทั้งภาคตะวันออกภาคตะวันตกและภาคใต้ พร้อมยอมรับว่าภาคตะวันออกมีคนต่างถิ่นมาอยู่เป็นจำนวนมาก การทำการเมืองจึงไม่ง่ายเหมือนที่อื่น ส่วนพื้นที่ภาคตะวันตกและภาคใต้นั้นมั่นใจว่าเป็นพื้นที่ที่เข้มแข็งครับ
มาดู